LiveWire S ทู Alpinista ไฟฟ้าตราโล่ สองร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร วิ่งไกลเกือบ สองร้อย กิโล LiveWire S ทู Alpinista รถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าคันใหม่ในสไตล์ roadster จากแบรนด์ลูกค่ายตราโล่ harley-davidson หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ทำการเปิดตัวรถรุ่นอื่นบนพื้นฐานเดียวกันในสไตล์ Tracker และ Cruiser กันมาแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาของสายสปอร์ต roadster กันบ้าง รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของแพลตฟอร์ม Aero ที่เป็นกระดูกสันหลังให้กับรถพลังงานไฟฟ้า สอง รุ่นที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้อย่าง เอส ทู Del Mar และ เอส ทู Mulholland ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องการแบ่งชิ้นส่วนเป็นโมดูล โดยมีชุดแบตเตอรี่เป็นจุดศูนย์กลาง ชุดเฟรมและซับเฟรมทำจากวัสดุอลูมิเนียม ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้นจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ใกล้กับแบตเตอรี่ สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ แปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดตามสูตรรถไฟฟ้าที่ สองร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังสู่ล้อหลังด้วยสายพานตามแบบฉบับของ harley-davidson สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงเก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สาม วินาที ทางด้านของแบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำให้รถคันนี้วิ่งไปได้ไกลสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร ในกรณีที่วิ่งในเมือง แต่ระยะทางการวิ่งจะลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร หากเป็นการวิ่งด้วยความเร็วสูงแบบเดินทางไกล ซึ่งถือเป็นจุดอ่อนตามปกติของรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า ระยะเวลาในการชาร์จไฟจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ไฟบ้านจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ ชั่วโมง แต่จะลดเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นาที หากใช้ระบบ Fast Charge Level สอง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับปรับได้ทุกค่าจากโชวะขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวจากค่ายเดียวกันที่สามารถปรับค่า Preload และ Rebound ได้ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับ Caliper Radial Mount จาก Brembo ด้านหลังเป็นแบบดิสเดี่ยวเหมือนกันทำงานร่วมกับ Caliper Axial Mount จาก Brembo ชุดล้ออลลอยรัดด้วยยางทางเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าสิบห้า สิบเจ็ด จะเห็นได้ว่ารูปแบบของยางนั้นจะใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเปลือยที่ใช้น้ำมัน ซึ่งจะแตกต่างกับฝาแฝดสไตล์ Tracker ที่ใช้ล้อขนาด สิบเก้า สิบเก้า และฝาแฝดสไตล์ cruiser ที่ใช้ล้อขนาด สิบเก้า สิบเจ็ด บอดี้ของตัวรถแทบทั้งคันจะคล้ายกับ เอส ทู Del Mar แต่จะใช้โคมไฟหน้าแบบเดียวกับ เอส ทู Mulholland ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ใช้พลังงานน้ำมัน ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที ขนาด สี่ นิ้วทรงกลม พร้อมระบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ Riding Mode Cornering เอ บี เอส Traction Control มาพร้อมระบบเบรก Regen และที่น่าสนใจคือระบบ Drag Torque Slip Control System ที่ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อใช้เบรก Regen แบบหนักๆ LiveWire S ทู Alpinista นั้นถูกเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาด้วยค่าตัวประมาณ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งอาจจะดูไม่แย่นักเมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสกลางในบ้านตัวเอง แต่จะติดก็แค่เรื่องของระยะทางที่ทำได้เมื่อใช้ความเร็วสูง แต่ค่าตัวของมันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่นักหากถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วต้องเจอภาษีมหาโหด
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย